มาดู SDB นะครับ ตอง 5 ครับตัวนี้เป็น PM 5 band ครับ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เอามาแก้ซ่านะครับผม มีเสียงซ่า แล้วก็มีเสียงวีดด้วยนะครับ เสียงวีด ฟังดูนะครับ ซ่าไม่พอครับ วีดด้วย อีดอีดนี่นะครับ ตัวนี้ทำยากหน่อยนะครับผม แก้ทั้งซ่า แก้ทั้งอีดเลยนะครับ เวลาฟังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟังประมาณนี้ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู เนี่ยครับ มีเสียงเพลงด้วย มีเสียงอีดด้วย แล้วอย่างนี้จะมีความสุขในการฟังเพลงได้อย่างไร เสียงมันซ่าแรงมากดูนะครับ บิด2ตัวเนี่ยครับ เสียงฝนตกเลย บิดปุ่มไหนก็ซ่า ปุ่มนี้ก็ซ่า นะครับ ฝนตกแรงมากครับ ฝนตกแรงจริงๆ มีเสียงอีทด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะแก้หายหรือเปล่านะครับ SDB ตัวนี้ลูกค้าซื้อมาแพงด้วยนะครับ ภาคจ่ายไฟมีปัญหานะครับผม ป้อนไฟเข้าแล้วมีเสียงอีทอยู่แถวๆหม้อแปลงนะครับ ฟังนะครับผม เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กแล้ว เนี่ยครับผมเสียงเนี้ย เสียงอีทนะครับผม SDB ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับผม แก้ซ่านะครับ แล้วก็แก้เสียงวีดนะครับ ตัวนี้วีดแรงแรงมากนะครับ เหมือนต้นคลิปที่เปิดให้ดูนะครับผม วีดดัง แล้วก็มีวีดออกมาจากหม้อแปลงด้วยนะครับผม วีดออกจากหม้อแปลงอีดอยู่ในนี้นะครับ ยังไม่ทันได้ต่อลำโพงนะครับ แค่ป้อนไฟเข้าเนี่ยมันก็อีดตรงนี้ละ แล้วก็พอเสียบระบบครบถ้วนเนี่ยมันก็มาวีดออกลำโพงด้วยนะครับ เหมือนต้นคลิปที่เปิดให้ดู ตัวนี้แก้ซ่าไม่เท่าไหร่หรอกครับผม มันมายากตรงแก้วีดนี่แหละ แก้วีดบอกเลยว่าทำยากมากตัวนี้ ก็วีดมาจาก switching ตรงนี้นะครับผม ผมก็ได้นะครับทำการ ดัดแปลงแก้ไขภาคจ่ายไฟของเขาใหม่นะครับ แก้ใหม่ทำใหม่หมดเลยนี่นะครับผม นี่เป็นอะไหล่นะครับที่ผมถอดออกมานะครับ อะไหล่เดิมที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับผม พวก C พวกทรานซิสเตอร์ พวกค่า R ค่าความถี่แต่ละความถี่นะครับ ความถี่ switching ตัวเนี้ยผมรื้อออกทำใหม่หมด เหมือนต้นคลิปนะครับที่ถ่ายให้ดูเนี่ย ตัวนี้มันจะเต็มเลยนะครับ เต็มเลย ตอนนี้ผมรื้อออกหมดนะครับ แล้วก็ทำวงจรใหม่ ตัดลายปริ้นโยงวงจรโยงลายเส้นใหม่นะครับผม เป็นวงจรใหม่ ก็ผมใช้ ความถี่ภาคจ่ายไฟเนี่ยผมใช้เป็นแบบเดิมนะครับ เป็นแบบในของผมนี่แหละนะครับผม ไม่ได้ใช้แบบเขา ของเขาเนี่ยไม่ได้ว่าทำมาเยอะนะครับผม ไม่ได้ว่าทำมาเยอะเกินนะเขาก็คงจะทำให้มันดีแหละนะครับ จะทำให้มันดีกว่าเดิมแหละ เพียงแต่ว่ามันยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ ผมก็เลย รื้อภาคจ่ายไฟของเขาออกทำเป็นระบบเก่านะครับผม เป็นประมาณนี้ แบบเดิมมันจะเสถียรกว่านะครับ ไม่ใช่แบบเดิมของยี่ห้อเขานะ แบบเดิมที่เขาใช้กันทั่วไปนะภาคจ่ายไฟผมใช้ความถี่นั้น ความถี่อันนี้ของเขาทำใหม่ผมมารื้อออกนะครับรื้อออกหมดเลย ตอนนี้หายซ่าแล้วนะครับผม สังเกตดูว่าไม่มีเสียงซ่าเลยนะครับผม เสียงวีดก็ไม่มีนะครับ บิดแหลมสุดก็ไม่มีซ่าแล้วนะครับผม ของเดิมเนี่ยบิดแหลมปุ๊บเนี่ยซ่ามากนะครับ ซ่าดังจริง ๆ เลย ตอนนี้ก็ไม่มีซ่าแล้วนะครับผม เสียงวีดก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับเดี๋ยวมา test เสียงกันเลยนะครับ
ไผหักมันบ่ใจที่เจ้าอย่าหาว่าดูอายเฮยราคาดีเขาเลยจะทางให้เออ
ก็ใช้งานปกตินะครับ ปรับได้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ แยก sub ด้วยนะครับ แยก sub อิสระครับเบสแรงๆ
กันต่อครับกับทีมงานดอกคูณมิวสิกมอบหน้าที่กับนักร้องหนุ่ม
นะครับ เบสแรงด้วย
อีกท่านนะครับ
บวก gain ตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับผม อิสระเลย นะครับ volume ใคร volume มันครับ เล่นง่ายคุมง่ายขึ้นนะครับผม
โอ้เด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกัน
ถูกใจแน่นอนครับตัวนี้ ตัวนี้ก็แพงหน่อยนะครับผมเพราะว่าทำยากมากเลยนะครับ แก้นานมากนะครับกว่าจะได้ มาเป็นที่ภาคจ่ายไฟนะครับ ของเดิมเนี่ยหม้อแปลงนะครับ มีเสียงวีดนะครับผมวีดออกลำโพงด้วย ตัวนี้แก้ความถี่ใหม่แล้วนะครับไม่มีวีดไม่มีอะไรแล้วนะครับซ่าก็ไม่มีวีดก็ไม่มีแล้ว ตัวนี้ก็ แก้ซ่าแก้วีดนะครับเป็นปิ้นสองหน้าด้วยค่อนข้างที่จะทำยาก ตัวนี้ก็600นะครับ ค่าส่ง 50 บาทครับผมเป็น 650 รวมส่งครับ โอเคครับผมส่งงานตัวนี้ เท่าที่ดูนะครับก็วีดมาจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งซ่าทั้งวีดนะครับ ออกมาจากโรงงานเลย ออกแบบซื้อใหม่ๆมาก็เป็นเลยนะครับ ตัวนี้ ทำการแก้ไขเรียบร้อย